สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาแกะกล่อง คอมพิวเตอร์นะครับไอ พอดีว่าส่งเคลมไปรอบหนึ่งแล้วก็เลยสินค้าก็มาแล้วครับ ไอ รายละเอียดตอนที่เคลมเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ตอนนี้คือเดี๋ยวแกะกล่องก่อนเพราะว่า ของได้มาเขาบอกว่าให้เปิดสินค้าภายในเจ็ดวันนะ หลังจากนั้นคือถ่ายคลิปตั้งแต่เริ่มเปิดเลย ก็เป็นหลักฐานในการ ยืนยันนะครับ ว่าคอมที่เราส่งเคลมไปแล้วมันดีไหมสภาพเหมือนเดิมไหมที่เราส่งไป นี่จาก ihavecpu นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าขั้นตอนการเคลมทุกอย่างเป็นรายละเอียดนะครับ ว่าถ้าคอมอยู่ในช่วงที่เป็นประกันอยู่ว่าเคลมกันยังไงนะครับ อันนี้เปิดกล่องมาดูสภาพคอมก่อนว่าได้มาเป็นแบบไหน นี่ <coughs> ลมแรง วันนี้ลมแรง นี่นะครับเขาจะเขาจะใส่ตัวกันกระแทกมาอย่างดีเลยนะครับ ihavecpu เยอะมาก นี่ครับ นี่มาดูนี่ อันนี้คือตอนที่ผมส่งไป คือผมไม่ได้ใส่กล่องกล่องของมันนะครับ เพราะว่าผมเอาไปซ่อมที่ร้านในตัวจังหวัด เอาไปซ่อมในตัวจังหวัดแล้วทีนี้ ผมก็เล่นไปหาฝ่าย qc ฝ่ายซ่อมนะครับเขาก็บอกว่าให้ส่งคอมมาให้ดูเลย ผมก็เลยเอากล่องพัสดุของทาง บริษัทส่งขนส่งสินค้าครับ ก็แพ็คไปเลยแพ็คไปแล้วก็ วิธีการส่งเดี๋ยวผมก็จะเล่าอีกทีนึงนะครับ ก็ตอนแรกก็ส่งไปเป็นกล่องพัสดุ แต่เวลากลับมาที่เขาก็แพ็คมาแบบนี้ผม กันกระแทกอย่างดี
พ่อลองออกไปทางนู้น โอเค เออ
ถุงบับเบิ้ลเขาใหญ่มากเลยนะ เป็นกันกระแทก แต่ถ้าใส่กล่องของมันไปเองอ่ะมันจะมีกล่องโฟมแบบที่รองฐานหัวคอมไว้อ่ะตัวนั้นมันก็จะดีกว่านะครับ เวลาส่งก็ ส่งแบบที่แบบมีกล่องดีกว่าไอ้ตัวนี้ผมก็รีบรีบรีบเร่งเกินครับเพราะมันอยู่ในตัวเมืองละก็เลยไม่อยากกลับมาเอากล่องเลยไปซื้อกล่องพัสดุมาแพ็คใส่เลยครับ อ่ะเดี๋ยวไปเล่าด้วยดีกว่าเล่าไปด้วย ไอ้ ขั้นตอนในการเคลมสินค้านี่คือต้องโทรไปหรือว่าส่งเล่นไปทางไลน์ของ ihavecpu นะครับ แล้วก็เล่นไปบอกกับทางร้านบอกกับเจ้าหน้าที่ที่อยู่นะครับบอกว่าคอมเรามีปัญหาอย่างเงี้ย แต่ก่อนเขาก็ส่ง ตัวดาวน์โหลดให้ผมลองเช็คนู่นเช็คนี่ครับลองล้างสแกนไวรัสอะไรเงี้ย มันก็ทำไม่ได้ครับไปให้ร้านดูร้านก็ทำไม่ได้ก็เลยให้ส่งเคลม นี่ เขากันแพ็คมาดีมากครับเนี่ย ขั้นตอนในการแพ็คนะครับ ถ้าเรามีแบบกระดาษที่เป็น อะไรเขาเรียกว่าอะไร
บับเบิ้ล
บับเบิ้ลเนี่ยที่มันเป็นลมเล็กๆเล็กกว่านี้ครับ ที่มันเท่านิ้วก้อยเราก็ซื้อมายัดไว้ตรงตรงการ์ดจอนะครับ เพราะว่าการ์ดจอมันจะเป็นตัว ที่แบบเวลาขนส่งไปมันอาจจะกระแทกนะ ผมก็รัดตัวนั้นให้มันแน่นๆนะครับอย่าไปยัดให้มันแบบพอดีพอดีครับไม่ใช่ให้มันแน่นเกินครับ อันนี้ถือว่าทางร้านให้มาดีมากเลยนะครับ ความปลอดภัยทางร้านนี่ต้องแบบคำนึงถึงมากนะครับ เพื่อของเพื่อให้ของสินค้าของลูกค้าไม่เสียหายนะครับ อันนี้ก็ถือว่าถ้าคนไหนได้ดูก็ถือว่าดูเป็นแบบอย่างที่แบบ เวลาจะซื้อเรื่องซื้อหาคอมก็ ซื้อดูนะครับนี่ อันนี้ของ นี่เราจะยัดให้ทั่วนะครับ นี่ปัญหาที่เคลมมานะครับ นี่ครับ ปัญหาที่เคลมมาผมจะทำการเคลม ทางร้านบอกว่ามันเป็นกับที่แรม เป็นกับที่แรมของผมนะครับ ว่ามันมีปัญหา ก็เลยเคลม ตัวนี้อยู่อธิบายเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ในช่วงที่มันประกันนะครับ ของผมที่แบบยังไม่ครบสามปี เพราะว่าซื้อจาก ihavecpu จะมีประกันทั้งหมดสามปีนะครับ ถ้าเสียหายตรงไหนก็ส่งเคลม ทางร้านก็จะเช็คว่ามันจะเสียตรงไหน ถ้าเสียการ์ดจอเขาก็เคลมการ์ดจอให้ เสีย ซี พี ยู เขาก็เคลม ซี พี ยู ให้เลยครับ อันนี้คือ ส่งไปเคลมเสร็จแล้วส่งกลับมาคือไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ เสียแค่ตอนที่เราส่งขาส่งตอนส่งไปนะครับ มันเสียตังค์ตอนนั้น เวลาส่งกลับมานี่ก็ไม่เสียตังค์ละ <coughs> อันนี้เขาบอกให้เวลาเราเปิดให้เราเช็คดูนะครับว่าสินค้าของเรา ครบไหม
ไหนเปลี่ยนตัวไหนตัวนี้เหรอ
นี่ตัวนี้สองตัวนี้
อ๋อไอ้ตัว
เพราะว่าเปลี่ยนต้องเปลี่ยนเป็นยี่ห้อเดิมนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนที่เราซื้อเป็นยี่ห้อไหนต้องเปลี่ยนเป็นยี่ห้อเดิมนี่ครับ
อ๋อ
เพราะว่า ผมจะอธิบายในระยะในการเคลมนะครับ สินค้าในการที่จะเราจะไปเคลม มันขึ้นอยู่กับระยะเวลานะครับ มันอาจจะนานครับเขาบอกว่า สามสิบถึงเก้าสิบ วันนะครับ แล้วแต่สินค้าแต่ละอย่างนะครับ บางอย่างก็นานนะครับ ต้องรอนะครับ ถ้าใครรับตรงนี้ได้ก็ส่งเคลมตามระบบของเขาได้ครับ เพราะว่าถ้ามันอยู่ในช่วงที่มันยังไม่หมดประกันเนาะเราก็เคลม
แต่แต่ของเราก็ถือว่าไม่นานนะ
ของเราก็ส่งเราส่งไปแต่วันไหน
ส่งปลายเดือนเดือนที่แล้วหรือเปล่า ไปวันที่ไปหาหมออ่ะ
วันที่ซื้อสินค้า
วันที่เขาไปหาหมอวันที่เท่าไหร่สิบ สิบแปดหรือเปล่า
วันที่รับซ่อมวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนสิบเอ็ด
สิบแปด วันวันที่สิบแปดที่เราส่งสินค้าไป
อ่าเดี๋ยวเราเปิดเปิดดูรายละเอียดวันที่เราส่งดีกว่า
อืม
อันนี้คือเราก็ต้องเปิดมาปุ๊บเขาบอกให้เราเช็คนะครับว่าสินค้าเราอยู่ในสภาพเหมือนเดิมไหม ถ้าเรา ถ้ามันอยู่ในสภาพเหมือนเดิมเราก็ไปเปิดดูนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาบอกในกล่องว่าถ้านี่ครับ ถ้าสินค้ามีปัญหาภายในเจ็ดวันหลังจากได้รับเปลี่ยนตัวใหม่ให้ทันที คือถ้าเราเคลมเสร็จแล้วเรายังแบบไปเปิดแล้วยังมันยังมีปัญหา เราก็แจ้งไปบอกเจ้าหน้าที่แอดมินนะครับ อันนี้เปิดเบื้องต้นคือ เปิดดูการแพ็คไอ้ทุกอย่างเรียบร้อยครับ เดี๋ยวขึ้นไปต่อใหม่ว่ามันเป็นอาการเหมือนเดิมไหม โอเค นี่ผมจะประกอบไปด้วยเดี๋ยวจะเล่าไปด้วยนะครับว่า อาการที่คอมเครื่องนี้มันเป็นเพราะว่ามันเป็นเนื่องมาจากอะไรครับ คอมตัวนี้ที่ผมส่งไปเคลมนี่คือ ผมไม่ได้เล่นเกมครับแต่ตอนแรกว่าจะซื้อมาเล่นเกมแต่เดี๋ยวนี้ก็ใช้เป็นงานตัดต่อเอา ใช้เป็นงานตัดต่อเอาแล้วทีนี้ช่วงหลังๆเนี่ยมันเริ่มดับบ่อยครับทุกคนมันเป็นเริ่มเป็นจอฟ้าแล้วมีตัวบาร์โค้ดอยู่มุมจอเนี่ยอาการแบบนี้นะเวลาเล่นๆไปจะแบบตัดต่องานไปเรื่อยๆ แล้วเวลาจะ render มันจะดับเนี่ย อาการมันเป็นแบบนี้มาเรื่อยๆครับบางวันเป็นถึงสิบ สิบรอบเนี่ยเกินสิบรอบก็มีครับ มันเป็นบ่อยเกินแล้วทีนี้ก็ถาม ถามเขาดูถามแอดมินดูแอดมินบอกว่าอาจจะเป็นกับไอ้ซอฟต์แวร์ไม่ได้อัปเดตหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผมก็ทำตามทุกอย่างครับแล้วมันไม่เสียไม่หาย แล้วมันก็เป็นเป็นแบบดับดับแล้วเด้งดับเด้งดับอยู่ตลอดก็กลัวเครื่องมันจะพังครับเพราะว่าเครื่องนี้ยังไม่ได้ซื้อไอ้ตัวโหลดไฟฟ้ามาแบบที่ กันไฟฟ้ามันดับนะครับมันก็เลยเสี่ยงหน่อยก็เลยต้อง ส่งซ่อม อันนี้ก็เดี๋ยวผมต่อให้ดูนะครับว่ามัน ได้ไหม จากนั้นผมก็เป็นอาการแบบนี้ผมก็เลยส่งเคลมนะครับ ส่งเคลม ก็เลยถึงขั้นตอนนี้ละตอนนี้ก็คือเครื่องกลับมาที่จริงเครื่องมาตั้งแต่วันจันทร์ตอนเที่ยงครับวันนี้ก็วันพุธ ก็เลยเพิ่งมาเปิด เดี๋ยวผมลองเปิดดูนะครับ <coughs> อ่า ตอนนี้หน้าจอก็ขึ้นมาแล้วครับ ก็ ทุกอย่างที่อยู่ข้างในคอมนี่ผมมีส่วนหนึ่งก็เอาออกไปละ แล้วก็คือลงเหมือนลง Windows ใหม่ไปหมดนะครับตอนนี้ก็ไม่มีอะไรละว่างเปล่าเหมือน เหมือนซื้อคอมเครื่องใหม่มานะครับไม่มีอะไรเลยข้อมูลว่างๆนี่ครับ ไม่มีอะไรโล่งๆ อันนี้ก็เดี๋ยวก็ทำการ ทำการลงไอ้ โปรแกรมไอ้ที่เราจะใช้งานแบบตลอดนะครับเดี๋ยวก็มาลงใหม่อีกทีหนึ่งตอนนี้คือเปิดเครื่องติดละแต่อาการดับนี่คือยังไม่รู้ครับเดี๋ยวต้องทำงานไป ตัดต่อคลิปสักคลิปหนึ่งแล้วว่าดูว่ามันผ่านไหม เพราะว่าภายในเจ็ดวันนะครับถ้ามันพ้นเจ็ดวันเราก็อาจจะทำการเคลมไม่ได้